ป๊าด ลมแฮงอีหลี พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่าน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่าน เขยหล่ากับน้องโตโน่สิพาไปหาขุดกบ ใส่ไม้แหย่โตคือบ่เอา ปะ โอ้ย มันเลิกมันก็บ่ได้นะ ปลาตัวไม้แหย่บ่นั่นนะ มันก็เกินไป ปะพี่น้อง มื้อนี้พาทุกคนไปหาขุดกบ หมานหรือบ่หมานก็ต้องไปลุ้นไปชมนำกันพี่น้อง ต้องหมานเนาะ บ่ได้ไปเหิงเลย มื้อนี้ไปกับน้องโตโน่สองคน พ่อไก่น้อยไปไสน้อ คือบ่เห็น เอาไปอยู่ ได้คือลาก ลงท่งไปแล้วพี่น้องเอ้ย หาขุดกบกับน้องโตโน่เนาะ ขอให้หมาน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 เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเบิ่งฝากชมเด้อพี่น้องเด้อ เขยหล่าเนาะ พ้อกันในมื้อวันที่ 5 เดือน 1 2025 พี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ายโมงพอดี ไป โตก็ขุดเป็นบ่เฮ้ยกบนี่ มีเซียนมานำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เอาเบิ่งสิได้บ่ ขอให้หมานหมานหมาน เซียนโน่บอกว่าขุดเป็นคือกัน หาอยู่หากินพี่น้อง คันบ่หาก็บ่ได้กิน ต้องไปหาเนาะ ช่วงนี้ก็บ้านเฮาก็แล้งคักแล้งแน่เด้ หญ้าก็ตายหมดแหละ คันเกี่ยวข้าวแล้วแล้วแม่นเข้าฤดูแล้งแบบเต็มที่โลดพุ้น ยังเหลือแต่ต้นไม้ที่ยังเขียวแน่ ใกล้หน้านี้แถวอันพื้นหญ้าพื้นหยังนี่ โอ้ ตายหมด หญ้าก็ได้ เลาะ โตโน่สิพาเลาะไปทางใด ข้ามขุดทางนาหมอดำบ่ ขวามกะขวามนี่ทางนี้ นี่แหละนี่ ข้ามไปนี่กะแม่น ไป ตอนเฮาไปขุดนาหมอดำกับไอ้ไข่เนาะ เฮาได้ 16 ไอ้ไข่ได้ 25 เฮ้ย ไป แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิยังหรือหมด
เฮาว่ามันต้องยัง
ไป
อยู่ตามคัน
อยู่ไฮ่นาเลย แถวคันก็มีแต่บ่หลายเท่าไฮ่นา บ่ฮู้ว่ามันสิยังหรือหมดก็เลาะไปเบิ่งเนาะ เห็นฮูแล้วก็แหย่เบิ่งโลด มันหาเอาไม้น้อย เอาไม้ใหญ่มันแหย่บ่เข้าดอก เวลาฮูคดน่ะเด้ ฮูมันบ่ตื้นปานนั้นดอก หาเอาไม้น้อยๆ อันนี้โตเอาไม้ใหญ่โพด คันมีนี่ คันแหย่เป็นน้ำนี่มีโลดเด้พี่น้องยามนี้ เพราะว่าดินมันแห้งอะลีอะลอเลย คันเฮาแหย่เข้าไปเห็นน้ำนะ ถือว่ามีกบ 100% ยังเอ้ย
คนขุดนะ
เออ ให้เว้า ออกไปเรื่อยๆ พี่น้อง ไปหาเอาไม้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่พังพู้น นาน้องดำเนาะ น้องโตโน่เห็นแล้วพี่น้อง ลุ้นๆ กันว่าสิเป็นแนวใดเนาะ คือบ่ หรือแนวใดพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งดู เซียนโตโน่ วิเคราะห์เบิ่งเลย คืออยู่ สะโตวิเคราะห์เบิ่ง โอ้ ฮูเลิกอยู่ เออ บ่ได้เลิก
บ่มี
บ่มี อ้าว ขุดไปสองสามบาทก็บ่มีพี่น้อง ไปซะ น้องโตโน่บ่เห็นแล้วพี่น้อง ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง สิเห็นอะไรหรือบ่
เห็นแล้ว
เห็นโตมันบ่
ยัง
อ้าว
เห็นแต่เหี่ยวมัน
เห็นแต่เหี่ยว เอาเบิ่ง
ไผสิหมานกว่ากัน
ไผสิหมานกว่ากันพี่น้อง เอาเสียมนี่ น้องโตโน่ว่าเห็นเหี่ยวมันแล้วว่าซั่น มาลุ้น มาลุ้นพี่น้อง โตแหย่แล้วมันเป็นน้ำบ่ เอาเบิ่ง แม่นอีหลีบ่
ถ้าเบิ่งโลด
น้องโตโน่ว่ามั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
100
มั่นใจ 100% พี่น้องว่ามี
120
มั่นใจ 120 เลยว่ามีกบ เอ้า ขอให้เป็นคือโตเว้า
โอ้ย ไผสิเก่งกว่ากัน
เออ ไผสิเก่ง
กว่ากัน เจ้าได้แล้วจ้ะ
ยัง โตก็ให้มันเห็นกับโตก่อนนะ
อยากเล่นจัง
ให้มันเห็นก่อน
200
เห็นแล้ว
ยัง
ใส่ ใส่กบโตน่ะ <laughs> เฮาบ่ได้ตัดอันนี้ เฮาลงเลยได้ดิ แต่ว่าของแท้บ่ เอามาเบิ่ง
เอ้ย กบ
ใส่กบน่ะ
กี่ตัว
โอ้ย
โอ้
ปานนั้นว่ากบ <laughs> ไผสิเก่งกว่ากันพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องในคลิปนี้เด้อ โดนหลอกซะแล้ว
ว่าตอนนี้ 110 โลดว่ะ
โอ้ย เซา เซา
ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง
เอ้า อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ใจ แต่กี้ยัง 120 ยังบ่ได้
นี่ บัดนี้ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง
เออ
เบิ่ง ถ้าเบิ่งบ่ลุง
เอ้า ถ้าเบิ่งป้าลุง ฮูแรก 120 บ่ได้ ฮูสอง 110
ฮูนี่ 140 เด้อบัดนี้
ฮูนี่ 140 เอาเบิ่ง สิได้บ่
แม่นแท้นี่นะ
เอ้า
แม่นแท้
ย่านแต่คือเก่าหั่น
อย่าตั๋วเด้อกบเด้อ อู้ จกตุ่มซี่ แม่นแล้ว
แม่นแท้ เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง เบิ่งกันยาวๆ พี่น้อง น้องโตโน่ว่าแม่นแท้ เอาเบิ่ง เฮาก็อยากลุ้นอยู่ ว่าสิแม่นแท้หรือบ่ เฮาย่านแต่ขี้ตมคือเก่าน่ะ 140 เพิ่นว่า ถึงแล้ว ยัง
ยังบ่ถึง
กดไลค์กดแชร์รัวๆ พี่น้อง
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์รัวๆ
หวังว่าจะบ่ตั๋วกันเด้อ
อ้าว เริ่มบ่มั่นใจแล้วบัดนี้ เริ่มบ่มั่นใจแล้ว
อย่าตั๋วกันเด้อ อย่าตั๋วกันเด้อ
คันมันมีน้ำในอันโคกๆแฮงแบบกระแดงแฮงนะ กบน่ะสิมีเปอร์เซ็นต์นะ 100% พี่น้อง แต่อันนี้เบิ่งน้ำนี่มันก็แห้งนี่ น่าสิบ่ปานใด อันผู้น้องโตโน่ว่า 140 นี่เขยหล่าว่าประมาณ 10% สิมีนะ น่ะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเด้ <laughs> เริ่มบ่มั่นใจแล้ว ยังบ่ถึงบ่ เริ่มบ่มั่นใจแล้ว เป็นจั่งใด โอ้ย เปลี่ยนฮูขุดแล้วบ่มี โอ้ย โตโน่ โตป้าลุงเลย ว่าเลยบ่มี โอ้ย
โอ้
<laughs> ฮูใดก็บ่มี ปะ ป้าลุงไป
โอ้ ออกแล้ว
น้องโตโน่โต มันบ่ออกดอก มันบ่มี ปะ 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 ไปหาใหม่ ไสโน่ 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 มีอยู่คู่ฮู บ่เห็นกบจักโต โอ้ย ยังบ่เห็นกบเลยพี่น้องเอ้ย มาเป็นชั่วโมงเลย บ่มีดอกโน่เอ้ย <laughs> ไสโน่
ก็สุดแขนแล้วนี่
ใส่ ใส่โก้ บ่มีแล้ว <laughs> ยอมเลย โอ้
นี่ เฮาแม่ลืม ลืมฮู โอ้
โอ้ย เศร้าเศร้า
ไปขุดฮูนั่น ลืมอีกแล้ว นี่มันแท้ฮูนี่
สามฮูเลยขุดยังบ่เห็นกบ
อันนั้นเด้ มา
เด้ใหม่โต
นี่ฮูนี่ อู้
ปะพี่น้อง บ่หมานเลยมื้อนี้ เบิ่งธรรมชาติไปนำพี่น้องเอ้ย ได้แต่กะปูเนาะ กบบ่เห็นจักโต พากันขุดมาตั้งแต่ <laughs> ชั่วโมงปลาย มาตั้งแต่บ่าย ตอนนี้บ่าย 2 โมงแล้ว ชั่วโมงปลายแล้วยังบ่ได้ บ่าย 2 โมงปลายตอนนี้เนาะ อ้าวโต ขุดขุม ขุดฮูประมาณคนละ 30 ฮู
บ่ายโมงพุ้นเนาะ
เออ หนีไปทางนี้เฮ้ย ไปได้บ่ทางนั้น ไปได้บ่ทางนั้น ยังบ่ได้เลย เดี๋ยวหาหน่อไม้นี่เฮ้ย เอาหน่อไม้นี่ไปแกง ใส่ให้เบิ่งดูคุนะ มีหยังในคุ
ลงทางนี้
เออ เบิ่งดูคุ เอามาคุมาเบิ่งก่อน ใส่ หาเบิ่งหน่อไม้ดู เอาออกดูน้ำนะ
ว้าโต ได้กบหลายอีหลี มีแต่กบหลังแข็ง
โอ้ย มีแต่กะปูป้าลุงเอ้ย
มีแต่กบหลังแข็ง
กะปูก็สามสี่ห้าโต ดินก็แข็ง แต่ว่าขุดก็หลายเติบ หม่องอ่อนหม่องแข็งขุดไปคนละ 20-30 ฮู บ่มี แหย่ตัวใดก็มีแต่เป็นน้ำบ่ โตโน่ น้ำขี้ตั๋ว แหย่ตัวใดก็มีแต่น้ำ น้ำขี้ตั๋ว คลิปนี้ก็ลาก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี